ความทุกข์คืออะไร มันเป็นความจริงแท้ของคุณไหม คุณเชื่อว่ามีอะไรเป็นเหตุอยู่เบื้องหลังของความทุกข์หรือไม่ ทุกอย่างล้วนเกิดแต่เหตุ มีเหตุจึงมีทุกข์ เมื่อเหตุดับ ทุกข์จึงดับ เปรียบดังความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดฉันใด ความทุกข์ย่อมดับไปพร้อมเหตุฉันนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสในสิ่งที่ไม่เคยมีใครพูด ทุกสิ่งล้วนเกิดจากประสบการณ์ ที่พระองค์ได้พบเจอมาด้วยพระองค์เอง ไม่เกี่ยวกับศาสนา หรือลัทธิใด ทุกอย่างคือความจริงอันสูงสุด ท่านคือผู้ปลุกสติและปัญญาด้วยการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง ท่านจึงเข้าใจตัวเองและเข้าใจทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ หากกระนั้นแล้ว ทั้งศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงการบูชาพิธีกรรมต่างๆ มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ พระองค์ทรงตรัสเปรียบเปรย เหมือนบุรุษอยู่ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ปรารถนาจะข้ามไปฝั่งโน้น แต่เขาเอาแต่นอนคลุมโปงอยู่ฝั่งนี้ และสวดอ้อนวอนว่าขอให้อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ จงเข้ามาหาเขาเถิด ท่านคิดเห็นเป็นประการใด บุรุษนั้นโง่หรือฉลาดกันเล่า เฉกเช่นเดียวกัน หากบุคคลมีสติ และใช้ปัญญาในการควบคุมภาพมายา หมั่นฝึกตามรู้ ตามเห็น ตามความเป็นจริง เห็นเกิดดับของทุกสรรพสิ่ง ย่อมเป็นหนทางที่จะนำให้เขาหลุดพ้นออกจากทุกข์ได้ แต่หากเขายังทำพิธีบูชา ถวายเครื่องเซ่นไหว้ หรืออดอาหาร หรือแม้แต่ประกอบพิธีกรรมใดๆ เขาเหล่านั้นย่อมได้ชื่อว่ายังนอนคลุมโปงอยู่ที่ฝั่งเดิมของแม่น้ำ ไม่อาจข้ามฝั่งไปได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเลย เป็นเวลาเนิ่นนานหลายศตวรรษ ที่มนุษย์จำนวนมาก เมื่อถูกความกลัวเข้าครอบงำ ก็จะแสวงหา รุกขเจดีย์บ้าง ป่าไม้บ้าง สวนสัตว์บ้าง เป็นสรณะที่พึ่ง เพราะมีความเชื่อที่ว่า สุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล แต่แท้จริงแล้ว มนุษย์หารู้ไม่ว่า ตัวเราเองนั้นเป็นเหตุของทุกสิ่ง ทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต หาใช่บาปเวรที่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้พิพากษาจัดการไม่ การประพฤติตนและดำรงชีวิตด้วยความดีงามนั้น มีหลักปฏิบัติอยู่5ประการ ข้อแรกคือ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะว่าทุกสรรพสิ่ง ทุกชีวิต ก็ล้วนกลัวความตาย เหมือนเช่นกันกับเรา เมื่อหยุดพรากชีวิต เราก็จะพบกับความเจริญ และการยอมรับในตัวเราเอง 2. ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ 3. ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง 4. ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไร ที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป 5. ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย 4. ห้ามพูดปดมดเท็จ 5. ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางอันประเสริฐมีง่ายเพียงแค่นี้ แต่ทำได้ยาก ขอเพียงแต่เรามีสติ รู้เท่าทันความคิด เพราะทุกอย่างล้วนเริ่มต้นจากความคิดของเรา คนจะทำดี ก็มาจากความคิด คนจะทำเลว ก็มาจากความคิดทั้งสิ้น ดังนั้น ความคิด เป็นตัวกำหนดชีวิตของเราอย่างแท้จริง